สวัสดีครับทุกคน ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro นะครับ เพลงบางระจันวันเพ็ญของคาราบาวนะครับ ตำนานเลยครับ เพลงนี้แบบท่อนขึ้นมาก็ฮึกเหิมแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็นำโน้ตมาเล่นบนกีตาร์นะครับ ถ้าตามเมโลดี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งตัวโน้ตตรงนี้เราก็สามารถใส่ลูกเล่นได้ เช่นการดันสายอย่างเงี้ย หรือว่า อย่างเงี้ยเล่นโน้ตตัวสั้นคู่กันได้นะครับ แต่ผมจะสอนเล่นเป็นตัวโน้ตที่ตรงๆก่อนนะ อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการสอนแบบละเอียดนะครับผม บางระจันวันเพ็ญ ดูตามเมโลดี้นะครับวรรคแรกนะครับ ก็จะเริ่มที่สาย2นะครับ ช่อง 15 14 แล้วก็มาลงที่สาย 3 ช่อง 16 นะครับ แล้วก็กลับมาสาย 2 ครับ 14 15 14 แล้วก็ สาย 3 ช่อง 16 14 16 นะครับ นี่คือวรรคแรก รอบ2นะครับ เราก็จะมาวนเมโลดี้ตรงนี้เหมือนเดิม แต่ว่าโน้ตสุดท้ายนะครับ จากเดิมที่เราจะลงช่อง 16 ใช่ไหมทีนี้เรามาลงสาย 1 ช่อง 14 แทน ต่อมานะครับ วนเหมือนเดิม ถึงแค่นี้นะครับ แล้วก็ สาย 1 ช่อง 14 นะครับ แล้วก็สาย 2 ช่อง 17 15 แล้วก็สาย 3 ช่อง 16 ก็เป็น รอบสุดท้ายนะครับ ทีนี้มาลงเสียงต่ำเลยครับ เป็นโน้ต F sharp เสียงต่ำนะครับ ก็คือสาย 4 ช่อง 16 แล้วก็ช่อง 14 16 เสร็จปุ๊บนะครับ มาไล่สเกล B minor ก็คือสาย 3 ครับ ช่อง 16 นะครับ สาย 2 ช่อง 14 15 17 สาย 1 ช่อง 14 แล้วลงเสียงต่ำ ช่อง 14 กับ 16 ครับผมอันนี้จะเป็นตัวโน้ตทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็สามารถนำมาพลิกแพลงเล่นลูกเล่นได้นะครับ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้เป็นตรงนี้ก็ได้ อะไรอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ผมอยากให้มันอยู่ในบล็อกใกล้ๆกันก่อนนะครับจะได้จำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนโทนเสียงก็เปลี่ยนได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้เทคนิคการดันสายเป็นอย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยดันสาย นะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับและนี่ก็คือบางระจันวันเพ็ญ